สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสีกับสัญลักษณ์กันนะคะ และคุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำกันนะคะ ถ้าตรงไหนที่เด็กๆไม่เข้าใจก็ให้ถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่สำคัญเด็กๆต้องตั้งใจทำงานให้สวยงามและเรียบร้อย อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลมาทุกหน้าเลยนะคะ วันนี้มาดูใบงานหน้าที่ 64 กันเลยค่ะ ให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพธงชาติที่ซ่อนอยู่ในห้องเรียนจำนวน 5 ภาพนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมบอกสีธงชาติให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังกันด้วยนะคะ ว่าธงชาติไทยของเรานั้นมีกี่สีกันเอ่ย เด็กๆบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะเด็กๆยังไม่ได้เขียนคำศัพท์ลงในช่องว่างใช่ไหมคะ เด็กๆต้องเติมคำศัพท์ลงในช่องว่างให้ถูกต้องด้วยนะคะ
เด็กๆดูงานหน้าที่ 65 นะคะ เรื่อง สีกับสัญญาณไฟจราจรค่ะ เด็กๆเคยเห็นสัญญาณไฟจราจรตามสี่แยกไฟแดงไหมคะ ถ้าเด็กๆเคยเห็นและสังเกต เด็กๆจะเห็นว่าสัญญาณไฟจราจรมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ คือสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีแดงนะคะ เด็กๆมาดูในข้อที่1นะคะ และเด็กๆสังเกตตามไปด้วยนะคะ สีแดงจะอยู่วงกลมบนสุด หมายถึงรถหยุด สีเหลือง สีจะอยู่ตรงวงกลมตรงกลางนะคะ หมายถึงเตรียมตัวหรือว่ารอนะคะ สีเขียวจะอยู่วงกลมล่างสุด หมายถึงรถไปได้ ทีนี้เด็กๆมาดูงานที่เด็กๆต้องทำนะคะ มาอ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆฟังประโยค แล้วระบายสีสัญญาณไฟจราจรให้ถูกต้อง ทีนี้เด็กๆนะคะ เด็กๆมาดูข้อที่1ค่ะ เรามาดู ถนน A นะคะ เขาบอกว่าถนนสาย A รถแล่นสัญญาณไฟคือสีเขียว เด็กๆว่าเด็กๆควรจะระบายสีตรงไหนนะคะ เหมือนที่คุณครูเคยบอกอะค่ะ สีเขียว เด็กๆจะอยู่ตรงล่างสุดเลยนะคะ เด็กๆระบายสีเขียวเฉพาะ ช่องเดียวนะคะ คือช่องข้างล่างค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่2ค่ะ ถนนสาย B นะคะ เด็กๆสังเกตดูมี สัญญาณไฟจราจรยังไม่มีสีเลยใช่ไหมคะ ข้อ B นะคะ รถหยุดสัญญาณไฟคือสีแดง เด็กๆจะระบายสีตรงช่องไหนคะ บนกลางหรือว่าล่างสุดค่ะ และข้อที่3นะคะ ถนนสาย C รถแล่นสัญญาณไฟจราจรที่เขากำหนดให้เด็กๆคือสีเขียวนะคะ เด็กๆระบายสีเขียวไป แล้วก็ถนน ที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 คือถนนสายบี รถเตรียมหยุดสัญญาณไฟคือสี เหลืองใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆได้ระบายสีแล้วเด็กๆก็พิจารณาดูนะคะว่าเด็กๆทำได้ถูกต้องไหมนะคะ และเด็กๆก็ สามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ แล้วก็สังเกตได้เมื่อเด็กๆเดินทางไปไหนนะคะ ว่าสัญญาณไฟจราจรมีทั้งหมด 3 สีค่ะ
อ้าวเด็กๆเหนื่อยกันหรือยังคะ เด็กๆมาดูใบงานหน้าที่ 66 กันต่อเลยค่ะ หน้านี้นะคะเราจะเรียนเรื่องสีกับวันใน1สัปดาห์กันนะคะ ว่ามีสีอะไรกันบ้างเอ่ย เรามาท่องสัปดาห์หนึ่งมี7วันกันด้วยนะคะ ท่องกันเลยค่ะ 1วันอาทิตย์สี แดง 2วันจันทร์สีเหลือง 3วันอังคารสีชมพู 4วันพุธสีเขียว 5วันพฤหัสบดีสีส้ม 6วันศุกร์สีฟ้า 7วันเสาร์สีม่วง ทีนี้เด็กๆมาดูใบงานนะคะ โดยดูจากสีของวันใน1สัปดาห์ และเปรียบเทียบราคาของชุดแต่ละชุด โดยเขียนเครื่องหมายมากกว่า หรือ น้อยกว่า หรือเท่ากับกันดีคะ เอ๊ะเด็กๆยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าเครื่องหมายเหล่านี้มันเขียนยังไงกันบ้างคะ เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆจำได้มาดูข้อที่1กันเลยค่ะ ข้อที่1หมวกใบสีเหลืองราคา 97 บาท หมวกใบสีแดงราคา 93 บาท หมวกสีเหลืองมันมีราคามากกว่าหรือน้อยกว่าหมวกสีแดงกันคะ เอ๊ะ 97 กับ 93 มันเป็นยังไงกันคะ 97 มันมากกว่า 93 ใช่ไหมคะเด็กๆ เติมเครื่องหมายมากกว่าลงไปเลยค่ะ ข้อที่2 เสื้อสีชมพู ราคา 95 บาท เสื้อสีเขียวราคา 98 บาท เสื้อสีชมพูมีราคามากกว่าหรือน้อยกว่าเสื้อสีเขียวคะ 95 กับ 98 มันเป็นยังไงกันคะ 95 มันน้อยกว่า 98 ใช่ไหมคะ เด็กๆใส่เครื่องหมายน้อยกว่าลงไปเลยค่ะ ข้อที่ 3 กางเกงสีส้ม ราคา 94 บาท กางเกงสีฟ้า ราคา 91 บาท กางเกงสีส้มมีราคามากกว่าหรือน้อยกว่ากางเกงสีฟ้ากันคะเด็กๆ เติมลงไปเลยค่ะ มาดูข้อที่ 4 นะคะ ถุงเท้าสีม่วง ราคา 98 บาท ถุงเท้าสีแดงมีราคา 98 บาท เด็กๆดูสิคะว่าถุงเท้าสีม่วงกับถุงเท้าสีแดงมีราคาเป็นยังไงกันคะ มันราคาเป็นยังไงกันคะเด็กๆ มันเท่ากันใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมเครื่องหมายเท่ากันลงไปเลยค่ะ ข้อที่ 5 ผ้าพันคอสีเหลือง ราคา 92 บาท ผ้าพันคอสีม่วง ราคา 96 บาท ผ้าพันคอสีเหลืองมีราคามากกว่าหรือน้อยกว่าผ้าพันคอสีม่วงคะเด็กๆ เติมลงไปเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เด็กๆคะ ต่อไปเป็นงานหน้าที่ 67 นะคะ หน้านี้คือเรื่องสีโทนร้อนกับความรู้สึก สีที่อยู่ในโทนร้อนนะคะ เด็กๆจะมีด้วยกันอยู่ 3 สี คือ สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีจะสวยมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆชอบไหมคะ สีโทนร้อน เมื่อมองแล้วจะให้ความรู้สึกอย่างไร เด็กๆทราบไหม สีโทนร้อนนะคะ จะให้ความรู้สึกสดใส ตื่นตา ตื่นเต้น น่าสนใจ ให้ความสนุกสนาน แต่ถ้าเราอยู่ในห้องสีส้มหรือสีแดงนานๆ เราจะรู้สึกว่าร้อนหรือแสบตาขึ้นมาทันทีเลยค่ะ และงานในหน้าที่ 67 จะมีสระเอาซ่อนอยู่ในกระป๋องสีแต่ละกระป๋องนะคะ ก่อนทำงานทุกครั้งเด็กๆต้องอ่านโจทย์ทุกครั้งด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์ด้วยกันก่อนนะคะ เด็กๆประสมคำสระเอา แล้วเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เด็กๆสังเกตดูสระเอาค่ะ จะมี A กับ R แล้วก็จะมีขีดตรงกลางใช่ไหมคะ ขีดตรงกลางมีความหมายว่าให้เด็กๆเติมพยัญชนะลงไปก็จะได้ความหมายขึ้นมานะคะอย่างเช่นข้อที่ 1 เด็กๆดูใบงานของเด็กๆเลยค่ะ ดูข้อที่ 1 นะคะ กระป๋องสีแดงจะมีงองูซ่อนอยู่ แล้วก็กระป๋องสี เหลือง จะมีสระเอาซ่อนอยู่ เด็กๆคะเขาจะให้เด็กๆนำพยัญชนะแล้วก็ สระเอานะคะมาผสมกันเพื่อที่จะให้ได้ความหมายอย่างเช่นข้อที่1เด็กๆก็มาดูว่าเด็กๆจะต้องเขียนข้างหลังนะคะด้านหลังที่ช่องว่างค่ะเด็กๆเอาสระเอานะคะผสมด้วยงองูใช่ไหมคะก็จะเป็นงอเอาเงา ตัวที่ถูกต้องก็จะมีสระเอแล้วก็งองูแล้วก็สระอาใช่ไหมคะงองูก็คือพยัญชนะที่เราเอาไปแทนที่ขีดนะคะ เด็กๆลองฝึกเขียนดูนะคะงอเอาเงา มาดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2คือ หอหีบใช่ไหมคะซ่อนอยู่ในกระป๋องสีแดงแล้วก็มีพยัญชนะก็คือสระเอา เด็กๆก็นำพยัญชนะแล้วก็สระมาประสมกันก็จะได้ ความหมายขึ้นมานะคะก็คือ หอเอาเหา นะคะเด็กๆเอาหอหีบไปแทนที่ขีดใช่ไหมคะแล้วก็เขียนให้ได้ความหมายค่ะ มาดูข้อที่3ค่ะ ข้อที่3กระป๋องสีก็คือกอไก่ ซ่อนอยู่แล้วก็มี กระป๋องสี เหลืองคือสระเอาเหมือนเดิมเลยก็จะเป็นกอเอาเกา เด็กๆเขียนลงไปนะคะ มาดูข้อที่4ค่ะ มีผอผึ้งซ่อนอยู่ในกระป๋องสีแดง แล้วก็มีสระเอาซ่อนอยู่ในกระป๋องสีเหลืองก็จะเอาทั้งคู่มาผสมกันก็คือ ผอเอาเผา เด็กๆได้แล้วเด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะเขียนให้สวยด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่5ค่ะเด็กๆมาดูค่ะ มีตัวอะไรซ่อนอยู่คะในกระป๋องสีแดงขอไข่ใช่ไหมคะ และกระป๋องสีเหลืองก็จะมีสระเอาซ่อนอยู่เด็กๆก็เอาทั้งสองคำมาผสมกันนะคะก็เป็นขอเอาเขา ใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆได้แล้วเด็กๆฝึกอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนแล้วได้ฝึกอ่านอีกรอบหนึ่งก็คือข้อที่1ได้คำว่า งอเอาเงา ข้อที่2หอเอาเหา ข้อที่3กอเอาเกา ข้อที่4ขอเอาเขา ข้อที่5ขอเอาเขาเด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆนะคะเด็กๆจะได้เก่งๆนะคะและอย่าลืมเขียนชื่อและนามสกุลแล้วก็ชั้นนะคะให้คุณครูด้วยนะคะวันนี้เราบ๊ายบายกันแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ